เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม เรื่องผีสาวในกระจกเงา ว่ากันว่าถ้าจ้องกระจกนานๆ ตอนเที่ยงคืน จะเห็นอะไรแปลกๆ ฉันลองมาแล้ว คืนนั้นฉันยืนหน้ากระจกในห้องน้ำ มองตัวเองนานมาก นานจนเริ่มรู้สึกแปลกๆ มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ฉันถามออกไป ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีใคร ทันใดนั้น ภาพในกระจกก็เริ่มสั่นไหว แล้วใบหน้าในนั้นก็ไม่ใช่หน้าฉัน เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีด จ้องมองมาที่ฉันด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ฉันกรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังกรูด แต่ภาพในกระจกก็ยังตามมา ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันหลับตาปี๋ กลัวจนตัวสั่น พอลืมตาขึ้นมาอีกที ทุกอย่างก็หายไปแล้ว เหลือแค่ฉันกับกระจกเงาที่ว่างเปล่า แต่ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่กล้าส่องกระจกตอนกลางคืนอีกเลย เพราะฉันรู้ว่าเธอยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยที่จะออกมาจากกระจกเงาบานนั้น